นิวเคลียร์เคลื่อนไหวแล้วหลัง อุ้มลักขณา เปลี่ยนรอยสักประกาศเลิก บอล เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดาย เมื่อยื้อไม่ไหวนางร้ายตัวแม่อย่าง อุ้มลักขณา นั้นก็ได้ประกาศเลิกฟ้าผ่าแยกทางพ่อของลูก บอลกฤษณะ หลังก่อนหน้านี้สามีได้ออกมายอมรับผิด ทรยศต่อภรรยาและครอบครัว โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า อุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะ ตอนนี้ อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วและเราได้เปลี่ยนสถานะจากดอกจันสามีภรรยาดอกจันมาเป็นแค่ดอกจันพ่อแม่ดอกจันของน้องดิสนีย์เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุด เมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตันมันไม่สามารถไปต่อกันได้อีกและคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยกันตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกันและคิดทบทวนกันอย่างงอดีที่สุดแล้วค่ะ โดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลักสำคัญที่สุด ดอกจันอุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัว ที่สำคัญคนที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกมากที่สุดคือ ลูก และต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆ ในช่วงที่ผ่านมาอุ้มได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัว คนรอบตัว เพื่อนพี่น้อง ทั้งในและนอกวงการ เพราะอุ้มไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หม่าม้าอยากให้ลูกการ์ตูนและลูกดิสนีย์รู้ไว้ว่าไม่ว่าสถานะของหม่าม้ากับป๊าจะเปลี่ยนไปแล้วนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลยนั้นคือความรักของแม่กับพ่อ มันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูก ม้าจะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุด ดูแลลูกให้ดีที่สุดให้หนูมีความสุขที่สุดด้วยพลังทั้งหมดที่มี ดิสนีย์และการ์ตูนจะเติบโตมาโดยมีแม่กับพ่อดูแลเสมอนะคะลูก หม่าม้ารักดิสนีย์ที่สุดดวงใจของม้า รักเจโจการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ให้อุ้มกับลูกนะคะ ขอบคุณครอบครัวป๊า ม้า นิว จูเนียร์ที่เป็นพลังใจให้อุ้มมาเสมอ รักมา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 กค่ะ อีกทั้งงานนี้น้องสาวอย่าง นิวเคลียร์หรรษา เคลื่อนไหวแล้วหลัง อุ้มลักขณา เปลี่ยนรอยสัก หลังประกาศแยกทางพ่อของลูก บอลกฤษณะ โดยเธอนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รักเธอนะครอบครัวอยู่ตรงนี้เสมอ